Ha! With your scrap metal and rubble, you think you can block me single-handedly?
และนี่ก็เป็นสกินใหม่ของ WuKong นั่นเองนะคะกับสกิน Heaven's Equal นะคะอ่านผิดขออภัยด้วยนะ และสกินนี้เนี่ยก็เป็นระดับ Miracle เลยนะคะทุกคนซึ่งมันมี Effect Skill แล้วก็ Effect Skin ที่สวยแน่นอนค่ะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ คูปองนะคะมาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์ด้วยนั่นเอง แต่ว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเราจะมาสุ่มกล่องแล้วก็กล่องสุ่มไปเรามาอยู่ในหน้าร้านค้าเลยค่ะทุกคนนี่กับกล่องสุ่มกล่องละ ห้า คูปองเท่านั้นนะคะ อีกหนึ่งกล่องนะคะก็จะซื้อทั้งสกินแล้วก็ตัวฮีโร่นะคะก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ คูปองนั่นเองไปค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปลุ้นกันนะคะเอนจอยขอแวะเติมคูปองก่อนนะคะที่ร้านนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกม เติมคูปอง ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมทั้งในเว็บและไลน์เติม ROV บนเว็บ เร็วสุดๆ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกมเท่านั้น
มาค่ะทุกคนได้เวลามาลุ้นกล่องสุ่มสกินของ WuKong กันนะคะกดเข้ามาเนี่ยสกินถาวรนะคะเปอร์เซ็นต์ออกอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคือเอาจริงๆแล้วเอนจอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากนั่นเองคือมันแล้วแต่ดวงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะเออมามาคำนวณก่อนนะคะกล่องละห้าคูปองนะราคาขายอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบนะทุกคนหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยก็ห้าร้อยคูปองนะคะแปดร้อยเก้าสิบคูปองเนี่ยก็จะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกล่องนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราไม่ควรเปิดเกินนี้นะโอเคก็เริ่มกันเลยขอเริ่มต้นไปที่สามสิบห้ากล่องนะทุกคนจัดมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูปองนะคะมาเลยหรือเปล่าสามสิบห้ากล่องรอบที่สองค่ะทุกคนจัดมาสกินระดับนี้โอเคคือหมดไปเจ็ดสิบกล่องละไม่ออกนะคะทุกคนเอาไงดีรอบที่สามขอยี่สิบกล่องมาขอเหอะรอบนี้ต้องมาแล้วมั้งเอาให้ครบหนึ่งร้อยกล่องเลยมาทุกคนสิบกล่องนี้ก็ครบหนึ่งร้อยกล่องแล้วนะคะโอ้ยไม่มาว่ะเปิดครบไปแล้วหนึ่งร้อยกล่องนะคะยังไม่มาจัดไปกันต่อค่ะทุกคนรอบนี้ยี่สิบแปดกล่องนะคะก็จะหมดไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกล่องละนะคะก็ขาดอีกห้าสิบกล่องนะคะก็จะครบโควต้ามานั่นเองรอบนี้ก็ยังไม่มาแต่ว่ารอบนี้เราขอเปิดไปที่ยี่สิบห้ากล่องนะคะก็ลุ้นไปเรื่อยๆอ่ะอะต้องได้สักรอบดิโอเคทุกคนอีกยี่สิบห้ากล่องรอบสุดท้ายของจริงรอบนี้คือถ้าไม่ได้นี่คือจบแหละ แล้วมันก็ไม่ได้จริงๆนะทุกคน อยากรู้ว่าสุ่มกันได้หรือเปล่าทุกคน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะว่าเสียไปกี่กล่องนั่นเอง คือ Enjoy สุ่มไม่ได้เลยอะในเมื่อเราสุ่มไม่ได้นะคะ ตัวเลือกสุดท้ายก็คือ
In the past, it mattered not who was who, but today it is clear I am myself!
แล้วก็มาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์ คิดว่ากรอบเนี่ยไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์อะไร นี่ค่ะทุกคนสกินของ WuKong นะคะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สกินระดับ Miracle นั่นเอง คือแบบชุดอลังการมากนะคะ ดูดิ คือมีธงปักอยู่ข้างหลังเนี่ยสี่อัน แล้วก็มีกระบองนะคะ เหมือนแบบมีไฟฟ้าอยู่ข้างในนั่นเองก่อนที่เราจะเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินของ WuKong นะทุกคน Enjoy มีอีกหนึ่งสกินนะคะที่ยังไม่ได้ลุ้นแล้วก็ยังไม่ได้สุ่มนั่นเอง คืออัปเดตเข้ามานานแล้วนะคะแต่คือไม่ได้เข้ามาทำคลิปเลยกับสกินของอเลสเตอร์ตัวนี้นะไหนๆก็เข้ามาแล้วทุกคน Enjoy ขอลุ้นกล่องสุ่มสักนิดนึงละกันนะคะเปอร์เซ็นต์ออกอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคือต่างกับสกินของ WuKong เลยนั่นเอง และตัวนี้เนี่ยก็เป็นสกินระดับ Ultimate ทุกคน Enjoy ขอเริ่มไป คือราคาสกินนี้นะคะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะคะก็ประมาณ เจ็ดร้อย นั่นเอง เพราะฉะนั้นสกินนี้เนี่ยเปิดไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ กล่องนะทุกคนถึงจะคุ้มนั่นเอง และ Enjoy ก็ขอจัดไปเลยนะที่ สี่สิบ กล่องแรกเลยทุกคนสกินนี้มา จะออกง่ายกว่า WuKong หรือเปล่า โอ้โห รอบสองขอไปที่ ยี่สิบ กล่องนะทุกคนจัดมาเลย คือมันต้องออกแล้วแหละนะคะความรู้สึก เฮ้ย นั่นไง ออกจริงด้วย แล้วคือมาจริงทุกคนมาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์ด้วยนะคะสำหรับสกินของอเลสเตอร์เนี่ย Enjoy หมดไป หกสิบ กล่องนะคะถือว่าไม่ขาดทุนนั่นเอง ก็สำหรับสกินอเลสเตอร์ตัวนี้เนี่ย Enjoy รู้สึกว่ามันดูเป็นคนนะคะเออไม่เหมือนเป็นพ่อมดแล้วอะไรอย่างงี้เนาะสกินเซนโซใช่ปะเซนโซ อะไรสักอย่างนะทุกคนไปเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สองสกินนี้เลยสกินแรกนะคะเรามาอยู่กับอเลสเตอร์ตัวนี้เลยนะคือหล่อเลยค่ะทุกคนดูดิคือชุดแบบ หล่อมาก มาดูสกิลแรกก่อนนะคะเป็นสกิล stun นั่นเอง นี่อุ้ยสวยอะ เอาจริง มันเหมือนแบบเป็นรูปไพ่เป็นรูปการ์ดเลยนะคะสำหรับสกิลที่สองเนี่ยก็ ประมาณนี้นะทุกคน สวยก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่ และสุดท้ายนะคะกับสกิล ultimate โอ้ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สุดท้ายอีกหนึ่งสุดท้ายทุกคนคือท่าวาร์ป
Time for a post-match analysis.
นี่ เฮ้ยรู้สึกเหมือนแบบเป็นผู้จัดการอ่ะ เออ เป็น เป็นผู้บงการอะไรสักอย่างนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนประมาณนี้เลยนะสำหรับสกินของ Aleister สกินระดับ Ultimate โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสกินกันบ้างดีกว่าเป็นของ WuKong นั่นเอง มาแล้วค่ะทุกคนกับสกินของ WuKong นะคะ เปิดมาเนี่ยอยู่ที่บ่อเกิดเลยนะคะเผื่อแบบหลายๆคน อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ
Do my seventy-two transformations include that of a machine?
ก็คือไม่มีแอนิเมชันอะไรเลยนะคะทุกคนนี่ ก็เวลาแบบเดินนานๆเนี่ยเหมือนจะลอยบนเมฆด้วยนะ เออ ดูดิ นี่ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน มาดูสกิลแรกกันก่อนดีกว่านะคะ กดไปเลย นี่นะคะทุกคน กดแล้วก็ เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะ โอเค สำหรับสกิลที่สองนะคะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ สกิลสุดท้ายนะคะ เป็นสกิล ultimate นั่นเอง โอ้โหเลยทุกคน โคตรอลังการอะ เนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ สำหรับตีธรรมดาก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่ เอฟเฟกต์ นี่ไง ทุบไปดิ เออ แล้วคือเอฟเฟกต์อลังการมากนะคะทุกคนเสียงดนตรีนี่คือกระหึ่ม ขอดูท่าวาร์ปหน่อยละกันนะคะสำหรับสกินนี้
Forget all titles. Getting used to the days when joints might rust.
และนี่ก็เป็นท่าวาร์ปของ WuKong นั่นเอง คือท่าวาร์ปเนี่ยมันเหมือนแบบ
Getting used to the
อยู่บนแบบสวรรค์น่ะ เออ นั่นแหละทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคงจบไว้แค่นี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ